พลตำรวจตรีสุวิทย์มารยาทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีครับ พลตำรวจเอกเอกชัย บุญชุ่มรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีครับ
ติดสิดูกันบ้าง กี่ข้อแล้ว นะ เขาให้มากี่ข้อ หมวดผู้กองหมวดเขาให้มากี่ข้อ เอาแค่เมื่อวานที่ไม่ใครฟัง ทำได้แต่มันต้องมานั่งเริ่มใหม่นี่ข้อที่เท่าไหร่ละ
ทำหน้าแรกก็ใกล้จะหมด
เดี๋ยวหมดอีกก็รอบที่สี่
แสดงว่ามาทำการบ้านตอน
เนี่ยจำไม่ได้
มันคิดจนหัวย่นเลย
ไอ้ที่ได้มา500ข้อจำไม่ได้
จับตาดูยาก
ไม่ยากอะท่านให้มา
ไม่ดูฟังจากน้ำเสียงบอกว่ายากอาจจะสอบไม่ผ่าน
ถือว่านั่น
คือถ้าระบบขัดข้องจริงนะเดี๋ยวได้แนะนำนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการการทดสอบความรู้นะครับการของเจ้าที่ตำรวจจราจรซึ่งเป็นนโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับท่านอยากให้ ทุกสายงานมีมาตรฐาน ในการทำหน้าที่ของตัวเองนะครับวันนี้ก็จะมีการทดสอบความรู้100ข้อนะครับจะเป็นเรื่องของเรื่องกฎหมายล้วนๆประมาณ50ข้อและอีก50ข้อก็เป็นเรื่องของความรู้ทั่วไปในงานจราจรนะครับซึ่ง ก็คาดหวังว่า ทุกคนจะต้องมีความรู้แล้วก็เกณฑ์ถ้าใครสอบไม่ผ่านก็จะต้องมีการสอบซ่อมนะครับสอบซ่อมแล้วก็ถ้าสอบซ่อมยังไม่ผ่านก็อาจจะต้องไม่อาจจะ ทางมติของทางกลุ่มงานจราจรคือยังไม่ให้ออกใบสั่งนะครับคือลักษณะว่าต้องไป สร้างมาตรฐานตัวเองให้ได้เป็นที่ เป็นมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานของตำรวจจราจรทั่วประเทศก่อนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทดสอบทั่ว ในระบบการทำออนไลน์ทั่วประเทศนะครับไม่ใช่ที่ภาคหนึ่งหรือที่คลองหลวงที่เดียวนะตอนนี้ก็ทำทั่วประเทศ วันนี้ก็มาตรวจที่คลองหลวงนะครับถือว่าเป็น พื้นที่ที่มีตำรวจจราจรจำนวนมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปที่นนทบุรีนะครับเพื่อที่จะไปดูสังเกตการณ์ว่า หลักการการทดสอบนี้คือสร้างมาตรฐานไม่ให้มีการ ทำกันเล่นๆนะครับวันนี้ก็จะมีตัวแทนกตตรนะครับมาสังเกตการณ์มาเป็นสักขีพยานแล้วก็จะมีการถ่ายภาพเคลื่อนไหวไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการ ที่จะมาช่วยกันทำข้อสอบนะครับซึ่งวันนี้ก็มาดูที่คลองหลวงก็ถือว่าทุกอย่างเป็นไปตาม แนวทางที่ตร.กำหนดนะครับเรียบร้อยนะครับ